คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำธุรกิจอะไรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีความเชื่อมั่นในตัวของคุณผู้ชมเองนะคะ ต่อให้มีคู่แข่งจำนวนมากแค่ไหนก็ตามนะคะ เมื่อถ้าเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ นั่นแปลว่าคุณไปได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ความสำเร็จของคุณคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ และจงระวังนะคะ นักดับฝัน มักจะมาในรูปแบบของญาติพี่น้องเพื่อนฝูง อ้างว่าเป็นห่วง ทำเหมือนหวังดี และบอกคุณว่า คุณทำไม่ได้หรอก คุณทำไม่สำเร็จหรอก อย่าทำเลย หรือเวลาคุณผู้ชมบอกเขาว่าคุณผู้ชมกำลังทำอะไร คุณผู้ชมจะได้เห็นความแท้จริง ถ้าคนที่เขาคิดจะสนับสนุนคุณผู้ชมจริง คนที่เขาคิดจะช่วยเราจริง เวลาเขารู้ว่าเราลงมือทำอะไร เขาจะส่งเสริมสนับสนุนเราโดยเขาลงมือทำในสิ่งสิ่งนั้นเพื่อคุณผู้ชมทันที อย่างเช่นคุณผู้ชมขายสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเขามีความจริงใจที่จะสนับสนุนคุณผู้ชมจริง เขาจะอุดหนุนทันทีโดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องร้องขอ ถ้าคุณผู้ชมต้องการความช่วยเหลือที่ต้องการให้เขาช่วยขยายตลาด เขาจะลงมือทำให้คุณผู้ชมทันที โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องบอกซ้ำ จำไว้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ให้ดูดีๆนะคะ มันจะมาในรูปแบบที่นาตาลีบอกเสมอนะคะ ฉะนั้นจำไว้ว่าเราจงท่องว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไว้นะคะ แล้วคุณผู้ชมจะมีแต่ความสุขในการทำงาน มีแต่ความสุขในทุกกิจกรรมที่เราทำ และเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาทะเลาะกับใครให้เสียสุขภาพจิตด้วยนะคะ ทุกอย่างเราสามารถบริหารจัดการได้ด้วยตัวเราเอง เราเรียนรู้ที่จะสำเร็จและเรียนรู้ที่จะผิดพลาดด้วยตัวของเราเอง เมื่อผิดพลาดเราแค่หันกลับไปแก้ไขจุดที่เราผิดพลาด คนทุกคนไม่เคยมีใครที่ไม่ผิดพลาดนาตาลีจะย้ำตรงจุดนี้เสมอนะคะ ฉะนั้นคนที่ไม่เคยผิดพลาดคือคนที่เขาไม่เคยทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นความผิดพลาดนี่แหละค่ะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ล้ำค่าที่สุดเลยนะคะ เพราะว่า สิ่งที่เราเคยก้าวพลาดพลั้งไป และก้าวผิดพลาดไปหรือตัดสินใจผิดพลาดไป สิ่งนั้นจะเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่จะเตือนใจของเราว่า เราจะต้องตัดสินใจในการคิดและทำให้ระมัดระวังมากขึ้น ทำให้ถูกต้องยิ่งยิ่งขึ้น นี่คือการพัฒนาตัวเราเองไปสู่ความสำเร็จนะคะ ให้คุณผู้ชมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ